สวัสดีครับ พบกับผมบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวดีสำหรับเกษตรกรนะครับทั้งประเทศเลย ที่ยังไม่ทันได้ลงมือทำเกษตรกัน วันนี้ฝนฟ้าก็เริ่มตกแล้วนะครับ ก็ยินดีกับทุกท่านนะครับ ที่ได้รับข่าวดีในวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ครม.นะครับ ก็มีมติอนุมัติให้กับเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ ที่มีการลงทะเบียนเกษตรไว้ทั้งหมดราว สิบ ล้านคนนะครับ หรือ สิบ ล้านครัวเรือนนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่ยินดีกับเกษตรกรก็คือ คือท่านจะได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรเหมือนกับ สี่ อาชีพที่ได้รับเงินเยียวยาจากทางภาครัฐในสถานการณ์วิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์ที่เกษตรกรหรือผู้ที่มีบัตรเกษตรกรนะครับ ตรงนี้จะได้รับเหมือนกันเลยครับ สาม เดือนด้วยกันจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่จะแบ่งจ่ายในระบบ สาม เดือน เดือนละ ห้าพัน บาท ตรงนี้นะครับ รัฐบาลจะสามารถโอนเงินเข้าบัญชีให้กับเกษตรกรได้ในเดือนพฤษภาคม เป็นต้นไปนะครับ ถึงเดือนกรกฎาคมก็จะครบ สาม เดือน จำนวนเงินรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็มาดูนะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยในรายละเอียดแล้วผู้ที่ถือบัตรเกษตรกรนะครับ หรือสมุดเขียวที่ท่านได้ไปลงทะเบียนไว้กับทางกรมการเกษตร หรือกระทรวงเกษตร หรือที่ว่าการอำเภอเกษตรอำเภอนะครับ ตรงนี้ท่านจะมีสมุดเขียวและการยืนยันตัวตนว่าท่านเป็นเกษตรกร ท่านจะได้รับเงินโอนเข้าโดยไม่ต้องไปลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทางรัฐบาลนะครับจะโอนเงินเข้าให้กับท่านตามทะเบียนเกษตรที่ท่านได้ให้ข้อมูลไว้หรือมีข้อมูลไว้นะครับ กับทางกระทรวงเกษตรผ่านทางธนาคาร ธกสนะครับ ตรงนี้ ท่านก็ สามารถที่จะ ไปตรวจสอบได้นะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นงวดแรกนะครับ ส่วนสำหรับผู้ที่จะได้รับนะครับ เงินเยียวยา โควิด สิบเก้า สำหรับเกษตรกร นะครับ ท่านจะต้องเป็นผู้ที่ ลงทะเบียน การทำเกษตรนะครับ โดยตรงกับกรมการเกษตรอำเภอหรือเกษตรจังหวัดนะครับ สอง การเป็น เกษตรกรด้านการประมงนะครับ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ การประมง การเลี้ยง สัตว์นะครับ ก็ได้เหมือนกัน ในส่วนนี้ รวมๆแล้วก็ประมาณ สิบ ล้านครัวเรือนนะครับ มาดูเงื่อนไขนะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนเกษตรนะครับ แล้วท่านได้รับเงินเยียวยา ในส่วนของ ผู้ที่ใช้ ประกอบอาชีพใน สี่ อาชีพหลัก ที่ทางรัฐบาลนะครับ ได้โอนเงินเข้าไปแล้ว ท่านจะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่โดยมากแล้วนะครับ ตรงนี้อาจจะ ท่านคงไม่ผ่านการพิจารณาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ เพราะว่า อาชีพหลักของท่านคือเกษตรกรนะครับ หรือเกษตรกรรม ที่ท่านได้ไปลงทะเบียนเกษตรเนี่ยจะมันจะแจ้งขึ้นที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของทางรัฐบาลนะครับ ว่าท่านเป็น ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะไม่เข้าใจกันก็คือ การจ่ายเงินในครั้งนี้นะครับ ทางรัฐบาลจะจ่ายเงินให้ เป็น ครัวเรือนนะครับ หนึ่งครัวเรือน ก็จะได้รับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในรอบสามเดือนนะครับ หรือจ่ายให้เดือนละ ห้าพัน บาทนั่นเอง บางท่านอาจจะสงสัยว่าบ้านฉันลงทะเบียนเกษตร คนนี้ก็เป็นเกษตร คนนี้ก็เป็นเกษตร สามคนในหนึ่งครัวเรือนจะได้ทั้งสามคนหรือไม่ อันนี้ไม่ได้นะครับ จะได้รับแค่ ท่านเดียวเท่านั้น หรือครัวเรือนละ ห้าพัน บาทต่อเดือน จำนวนสามเดือนนะครับ ต้องเข้าใจในตรงนี้ด้วย ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการ เยียวยาทางภาครัฐนะครับ ที่ตรงจุดเช่นกัน ซึ่งเกษตรกรนะครับ ก็ไม่มีสิทธิ์ในลง ในสี่กลุ่มแรกในเดือน เมษายนที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้หลายๆท่านก็ ต่างสงสัยและก็เรียกร้องสิทธิ์ว่าทำไมเกษตรกร ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา ในส่วนนี้หรือ หรือหรืออย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อสรุปแล้วว่าทางรัฐบาลนะครับ พร้อมที่จะ จ่ายเงินเยียวยาให้กับท่านได้ ในเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เกษตรกรนะครับ ผู้ที่รอคอยความหวัง ถามว่าผลกระทบตรงนี้นะครับ ก็กระทบใน หลายๆส่วน ไม่เฉพาะผู้ที่ประกอบอาชีพ รับจ้าง ลูกจ้าง หรือ แม้แต่เกษตรกรนะครับ ก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน ราคาข้าวหรือราคา สัตว์เลี้ยงอาจจะสูงขึ้นนะครับ แต่ถามว่า ในเมื่อ ไม่มี ทรัพยากรก็คือไม่มี เงินที่จะซื้อ ก็ไม่มีใครที่จะขายของได้นะครับ ตอนนี้ราคาข้าวก็ราคาดีขึ้น แต่ ไม่มีคนคนที่ไม่มีงานทำ ตกงานก็ไม่มีเงินที่จะไปซื้อข้าวนะครับ เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวหรือผู้เลี้ยงสัตว์ต่างๆ ก็ไม่สามารถขายสิ่งที่เขาเลี้ยงได้ มันก็กระทบเป็นวงจรนะครับ ทางรัฐบาลก็มองเห็น ในจุดนี้จึง มีนโยบายช่วยเหลือ เกษตรกร ด้วยนะครับ ให้รับสิทธิ์ตรงนี้ และรวมไปถึง ผู้พิการด้วยนะครับ ก็ยินดีกับผู้พิการด้วย ผู้พิการนะครับ บางท่านท่านก็ไม่มีอาชีพ นะครับ บางท่านอาจจะมีอาชีพ เช่นขายลอตเตอรี่หรืออาชีพ ตัดผมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ บางท่านก็ไม่มีอาชีพเลยนะครับ คือไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เลย ทางรัฐบาลนะครับ ก็ได้ จัดสรรตรงนี้นะครับ ให้ เพิ่มเงินพิการให้เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นจำนวน สาม เดือนเช่นกันนะครับ ก็ยินดีกับผู้พิการด้วยนะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถนะครับไปตรวจสอบ ได้นะครับ ตั้งแต่ วันที่หนึ่ง พฤษภาคม เป็นต้นไปนะครับ ว่าเงินท่านจะเข้าวันไหน หรือถ้าไม่รีบนะครับ ท่านก็รอสัก ช่วงกลางเดือน หรือช่วง ผ่านไปสักสิบวันนะครับ ค่อยไปตรวจสอบตรงนี้ ว่าเงินเข้าหรือยัง นะครับ ตามมาตร ตรงนี้ก็อยากฝากไว้อีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับเงิน เยียวยาโควิด สิบเก้า นะครับ เดือนละ ห้าพัน บาทที่ผ่านการอนุมัติไปแล้วนะครับ และได้รับเงินเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ท่านก็จะ อาจจะสงสัยและก็อยากทราบนะครับว่า แล้วเมื่อไหร่เดือนพฤษภาคมเงินจะเข้าเมื่อไหร่ อีกนะครับ ก็คือ ล่าสุดนะครับ ท่านได้รับเงิน คือล่าสุดนะครับ ท่านได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท วันที่เท่าไหร่ในเดือนพฤษภาคมนะครับ เงินก็จะเข้าวันนั้นนะครับผม และในเดือนมิถุนายนก็เช่นกันครับ เงินก็จะเข้าวันเดียวกันของทุกเดือน นอกจากตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ อาจจะเลื่อนไปหนึ่งวันนะครับ ตรงนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มด้วยนะครับ ถ้ามีข้อมูลดีๆก็จะมานำเสนอ สวัสดีทุกท่านและขอบคุณ ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ